สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปน้องคลิปนี้เราจะมาในข้อที่ว่า เรื่องน่าปวดหัวของเจ้าตัวป่วนป้วนเปี้ยนชีวิตคุณตอนนี้เขาเจอเรื่องปวดหัวเรื่องอะไร สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะตรวจสอบลัคนาราศีของเขา และคุณนะคะ ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ พระ ราศีมีนธาตุน้ำเอิร์ธธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แอริสราศีเมษธาตุไฟแอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม วิโกราศีกันธาตุดิน สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำเทรัสราศีพฤษภธาตุดินตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 13 25 6 12 8 26 1 และ 2เรามาดูกันว่าคุณและเขานะคะคนที่ชอบป่วน ป้วนเปี้ยนชีวิตคุณ เขาและคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันนะคะ เขาและคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันเอ่ย พลังงานที่ชอบป่วนป้วนเปี้ยนชีวิตคุณนะคะ เรามาดูคำใบ้เกี่ยวกับเขา Ace of Cup Ace of Pentacle นะคะ1เหรียญ พลังงานของคนคนนี้เหมือน มีโอกาสไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะเหมือนเขาไปทำสิ่งใหม่เขาตัดสินใจที่เหมือนกับว่า ไปโฟกัสนะชีวิตของเขานะแล้วก็ความสำเร็จของเขาด้วย พลังงานของคนที่เคยชอบส่องชอบมองคุณนะคะ เข้ามาส่องเข้ามาดู โซเชียลของคุณหรือว่าเข้ามาติดตามชีวิตของคุณด้วย และก็เหมือน เรียกว่า เห็น คุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานความสำเร็จนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่า ประมาณที่แบบมาเสียเวลาอยู่กับคุณมาเสียเวลายุ่งๆอยู่กับคุณนะคะ ตัวของเขาเองควรที่จะไปโฟกัสชีวิตของตัวเองความสำเร็จของตัวเองจะดีกว่าอารมณ์เนี้ยอารมณ์เหมือนตอนนี้เขาน่าที่จะ ไปสนใจการทำงานของตัวเองหรือว่ามีงานเข้ามานะคะ หรือว่าสิ่งที่เขาคิดคือเขาอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนคุณนะอยากจะมีเงินอยากจะมีงานอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนคุณนะคะ มันเป็นพลังงานของ The Emperor 9 ดาบเนี่ย เป็นคนที่โอ๊ยไม่อยากจะไปเลยไม่อยากจะไปทำงานเลยนะคะ กำลังสนุกอยู่เลยนะถ้าคุณมีใครที่แบบชอบมาส่องมาดูโซเชียลของคุณชอบมาคอมเมนต์มาติดตามคุณมาระรานคุณอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเขาเข้ามากลั่นแกล้งนะคะมาหยอก นะคะมันเป็นอารมณ์ของเนี่ยนะคะเห็นความสำเร็จของคุณ นะความมีชื่อเสียงของคุณ นะคะเข้ามาหยิกแกมหยอกตอนนี้ก็น่าที่จะ ไปทำงานแล้วนะคะสงสัยงานยุ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขากำลังเจอปัญหาเรื่องอะไร เขากำลังประสบพบเจอปัญหา เรื่องอะไรนะคะณตอนนี้เวลานี้ เจ้าตัวป่วนนะคะป้วนเปี้ยนชีวิตคุณกำลังประสบพบเจอปัญหาเรื่องอะไร เรามาดูปัญหาที่เจ้าตัวป่วนเจอนะคะ เรื่องที่หนึ่ง Page of Pentacles นะคะเขาได้รับโอกาส บางเรื่องบางอย่างนะคะให้ไปทำ น่าจะเป็นเรื่องงานเนาะ ช่วงนี้งานยุ่งนะคะก็ต้องไปทำงานไปหาเงินนะคะมีรายได้ใหม่เข้ามาหรือว่าไปทำงานของตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะไปโฟกัสที่งานตัวเองไปสนใจตัวเองดีกว่า นะการที่เขามาสนใจชีวิตของคุณทำให้เขาเสียเวลา นะเสียโอกาสดีๆของเขาเองนะคะก็เลยเหมือนกับว่า มาป่วนคุณแล้วมันได้อะไรอารมณ์นี้นะคะก็เลยไปสนใจชีวิตของตัวเองนะเจ้าตัวป่วนเนี่ยคือแบบเพิ่งคิดได้นะคะว่ามาเสียเวลาป่วนชีวิตของคุณ นะ แต่คุณก็ไม่สนใจนะอารมณ์ที่แบบว่าแม้เขาจะมาป่วนชีวิตของคุณนะสร้างเรื่องสร้างราวนะคอมเมนต์ระรานคุณแต่คุณก็ไม่ได้สนใจเขานะคะ มาดูสิ่งที่เขาแบบ ระรานคุณคอมเมนต์นะคะป่วนคุณเนี่ยเขาต้องการอะไร5 เหรียญ เขาต้องการให้คุณเศร้าใจ เขาต้องการให้คุณเหมือนเรียกว่า หงุดหงิดนะคะหงุดหงิดแล้วคือ แล้วก็ไม่มีกำลังกายกำลังใจที่จะทำงานอารมณ์นี้นะคะสร้างความป่วน สร้าง เรื่องปวดหัวให้กับคุณนะคะคุณจะได้เบื่อคุณจะได้เซ็งคุณจะได้ไม่ต้องทำงาน นะคะอารมณ์นี้อารมณ์แบบไม่อยากจะให้คุณ สงบนะคะไม่อยากจะให้คุณเหมือนกับว่ามีความสุขหรือว่าประสบความสำเร็จคุณจะได้เลิกทำงานคุณจะได้ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีกระจิตกระใจทำงานนะคะบั่นทอนจิตใจของคุณนั่นเองเจ้าตัวป่วนคนนี้นะคะเป็นพลังงานของ ลักษณะของคนแบบไหนมาดูซิลักษณะความคิดความรู้สึกของเขา พลังงานความคิดของคนที่มีความ รู้สึกนะคะ เหมือน อยากจะแกล้งนะคะเพื่อเขาจะได้ ทำให้คุณหยุดทำงานนะแล้วคุณจะได้ รายได้น้อย อารมณ์เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยอะแต่ว่าคือถ้าแบบเขาว่างเขาคงจะมาอีกอะอารมณ์เหมือนเขาแบบ ไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงหรือว่าเข้ามาระรานคุณนะมาก่อกวนคุณเนี่ยสร้างปัญหาสร้างเรื่องนะหรือว่าบั่นทอนจิตใจของคุณนะคะคุณจะได้เบื่อหน่ายคุณจะได้หงุดหงิดคุณจะได้ไม่มีไอเดียไม่มีมันสมองนะความคิดสร้างสรรค์ที่จะไปทำงานของคุณ เขาเจอปัญหาอะไรตอนนี้เวลานี้ ปัญหาของการที่แบบคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะสมองตื้อไปหมดเลย เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำงานที่เขาทำนะคะมันเหมือนกับ ปวดหัวมาก นะคะกับเพื่อนร่วมงานกับสังคมรอบข้างนะคะก็รู้สึกว่าน่าที่จะมีปัญหากับใครบางคน นะคะมีในเรื่องของการทำงานที่แบบเหมือนเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบกันนะหรือว่า เข้าหน้ากันไม่ติดอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่เหมือนกับมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่ในเพื่อนร่วมงานนะคะก็เลยทำให้เขาเหมือนกับว่า เครียดนะกับคนคนนี้นะคะแล้วก็ทำงานแล้วคือไม่มีกระจิตกระใจจะมาป่วนคุณนั่นเองนะคะและเขาเจอปัญหาอะไรอีก เป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะบอก คนอื่นได้ <laughs> นะ เรียกว่าน้ำท่วมปากน้ำท่วมปอดไปเลยทีเดียวนะทั้งที่ตัวของเขาเนี่ยเป็นคนฉลาดนะ เป็นคนพูดเก่งนะคะมีไหวพริบ มีในเรื่องของ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเนี่ยที่เป็นญาติพ่อแม่พี่น้องของเขา คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือเขาแต่นะถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน ไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานของเขา เขา ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากใครนะคะมันเหมือนกับว่าตัวเขาจะต้องรอคอยรอโอกาสนะคะ รอเหมือนกับเหมือนอยากจะมองหางานใหม่เลยอะอยากจะเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนงานใหม่ตอนนี้จะทันไหมถ้าหากเขาอายุ40อัพแล้วเนี่ยนะคะเขาจะไปทำงานที่ไหนดีอายุปูนนี้แล้วอารมณ์นี้เลยนะอารมณ์ที่แบบว่าเหมือนจะต้องรอดูนะคะ สถานการณ์นะคะประมาณที่แบบว่าคือทำอะไรไม่ได้นะคะก็เลยต้องนะ ทำงานไปเรื่อยๆก่อนหรือว่าทำใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะหรือว่าอย่าไปสนใจ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครอารมณ์นี้อารมณ์ที่แบบจะต้องสงบเสงี่ยมเจียมเนื้อเจียมตัว นะคะมีปัญหากับคนรอบข้างเนี่ยทำให้เขาหงุดหงิดนะคะ เรียกว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างกำลังจับตาเฝ้ามองเขาอยู่ นะเพราะว่า เหมือนกับว่า ทุกๆคนไม่ชอบเขาไม่ชอบพฤติกรรมของเขาไม่ชอบการกระทำของเขานะคะ ไม่มีใครเข้าข้างเขาเลยเหมือนประมาณที่แบบเขาผิด เขาน่าจะทำอะไรผิดสักอย่างมาดูซิ เขาทำอะไรผิดเอ่ย เหมือนเขาพยายามที่จะแก้ตัวหรือว่าแก้ไขปรับปรุงตัวเองหรือว่าอธิบาย บางสิ่งบางอย่างให้คนรอบข้างนะคะได้เข้าใจในตัวเขาเนี่ยมันเป็นประมาณที่แบบว่าฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนี้นะ ประมาณเนี้ยนะคะ คือเขาพยายามแก้ตัวหรือว่าพยายามบอกนะคนอื่นๆว่าเขาเนี่ย ต้องการทำแบบนี้มันไม่ใช่เป็นแบบนี้อารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่เหมือนอธิบายให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อเขาเลยนะคะเหมือนเขาแก้ตัวไปแล้วหรือว่าอธิบายไปแล้วก็ไม่มีใครสนใจเขานะคะไม่มีใครเข้าข้างเขาก็แสดงว่าเขา ถูกมองว่าเป็นคนผิดนะคะในสิ่งที่เขาทำมาดูซิว่าสุดท้ายแล้ว เจ้าตัวป่วนเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงชีวิตเขาจะเป็นยังไงโอ้โหทำงานหนักเลย รับภาระหนัก นะคะแต่ก็ต้องเหมือนกับฝืนยิ้ม นะคะฝืนยิ้มแล้วก็รอดูว่า ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับเขาเมื่อไหร่อารมณ์ที่เหมือนกับว่าเขาจะรอดูว่าคนคนนั้นสุดท้ายแล้วที่มีปัญหากับเขาเนี่ย เพื่อนๆจะเข้าใจเขานะคะเพื่อนๆจะรู้ความจริง นะเขาอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้เนี่ยนะเจ้าตัวป่วนเนี่ยแต่เผอิญว่า เพื่อนๆนะหรือว่าคนคนนั้นเนี่ย มีคนที่เข้าข้างนะคะและไอ้เจ้าตัวป่วนเนี่ยไม่มีใครเข้าข้างเขาเลย นะไม่มีสังคมเลยนะก็เป็นเด็กมีปัญหานะคะก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเวลาว่างก็อาจจะมาป่วนคุณนะมาระรานคุณแต่สุดท้ายแล้วเขาจะได้รับการช่วยเหลือ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ตัวนะที่จะแก้ไขสถานการณ์นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆจะรู้ความจริงว่าเขาไม่ได้เป็นคนผิดในสิ่งที่ทำหรือว่าไม่ได้พูดแบบนั้นไม่ได้ทำแบบนั้น นะคะ คือเรียกว่าปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายเนาะ อ๋อนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใครหรือว่าไม่ได้ไปใส่ร้ายใครนะคะ แต่ว่า เขาน่าจะเครียดแล้วก็มาป่วนชีวิตของคุณนั่นเอง เรามาดูซิว่า บทสรุปของเจ้าตัวป่วนนะคะ จะกลับมาป่วน สร้างความปวดหัวให้กับคุณอีกหรือเปล่านะคะ มาดูซิ เขาจะกลับมาป่วนสร้างความปวดหัวให้กับคุณอีกหรือเปล่าสี่ดาบตอนนี้ เขาต้องนิ่งก่อนนะคะ เขาไม่สบายใจ เขาเครียด เขากังวลใจ นะคะ แต่คิดว่า The Judgment in Reverse กับ The Wheel of Fortune in Reverse เนี่ยน่าจะกลับมาอีกนะ เขาเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณที่คอยสอดส่องนะคะ เฝ้ามองคุณแล้วก็เหมือนกับว่า นี่ สอดส่องเฝ้ามองจริงๆด้วย แล้วก็เหมือนประมาณที่ เป็นคู่แข่งของคุณตัวยงเลยทีเดียวนะคะ เขาอยากประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียงเหมือนกันกับคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณทำเหมือนกันกับเขานะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า จำเป็นจะต้องมาเรียนรู้วิธีการทำงานของคุณมาแอบดูคอนเทนต์คุณ มาแอบดูโซเชียลของคุณ แล้วก็กลับไปพัฒนาตัวเองณตอนนี้เวลานี้นะมีปัญหากับ ที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็เลยจะต้องไปโฟกัสที่ทำงานหรือว่างานหนักนั่นเองเนาะเดี๋ยวเขาก็มานะคะ รู้สึกว่า น่าที่จะมีการที่แบบ อยากจะมาแล้วนะอยากจะมาป่วนเต็มที่แล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อะไรที่มันเหมือนกับว่ามีบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างที่เขาเข้ามาคอมเมนต์หรือว่ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ สิ่งที่ดีๆก็นำไปปรับปรุง หรือว่าไปแก้ไขนะคะ เป็นเหมือนบททดสอบจิตใจของคุณนะสร้างความเข้มแข็งให้กับคุณ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางของคุณทุกการติดตามค่ะ